สสก้าวไกลนะคะอยู่กับเราแล้วก็ข้างหลังเป็นคุณธนาธรซึ่งมาสังเกตการณ์มาให้กำลังใจไม้กับทนายอานนท์นะคะเดี๋ยวไปคุยกับคุณรังสิมันต์โรมสสก้าวไกลนิดนึงนะคะในฐานะกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะคะคุณโรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ช่อ
คุณโรมเอ่อเมื่อสักครู่นี้นะคะมีการพูดถึงบทบาทของกรรมการสิทธิ์ว่าหายไปไหนเราก็สังเกตกันว่าช่วงของการชุมนุมเนี่ยมีการละเมิดสิทธิประชาชนต่อเนื่องนะคะแล้วก็กรรมการสิทธิ์ไม่ได้ออกมา action มากมายเลยนะกลายเป็นว่าความหวังฝากไว้ที่กรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนอยากให้คุณโรมพูดอะไรถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กับทนายอานนท์แล้วก็คุณไม้วันนี้สักนิดหนึ่งค่ะแล้วก็บทบาทของกรรมาธิการจะทำอะไรได้บ้างในเรื่องนี้ค่ะ
ครับก่อนอื่นผมต้องบอกว่าผมค่อนข้างแปลกใจนะครับว่า มีการเพิกถอนการประกันนะครับและสุดท้ายอย่างที่ทุกคนทราบก็คือว่าศาลนะครับวินิจฉัยว่าเพิกถอนแล้วก็วันนี้นะครับคุณอานนท์กับคุณไม้เนี่ยมาอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ จริงๆเนี่ยการเพิกถอนการประกันเนี่ยตามที่สังคมเข้าใจมาโดยตลอดนะครับก็คือว่า จะเพิกถอนได้เนี่ยจะต้องปรากฏเหตุที่ทำผิดเงื่อนไขของการประกันนะครับซึ่งเท่าที่ผมทราบเนี่ยเงื่อนไขหนึ่งก็คือจะต้องไม่กระทำความผิดซ้ำประเด็นก็คือว่าการจะบอกว่ากระทำความผิดซ้ำเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการตัดสินออกมาแล้วว่ามีการกระทำความผิดซ้ำซึ่งวันนี้เท่าที่ผมทราบนับตั้งแต่มีการชุมนุมเคลื่อนไหวเรียกร้องทั้งสามข้อมาโดยตลอดเนี่ยยังไม่มีใครในประเทศนี้มีได้รับคำตัดสินว่ามีความผิดเลยนะครับดังนั้นตามรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องถือว่าคนเหล่านี้คือผู้บริสุทธิ์เราต้องบอกว่าวันนี้การที่คุณอานนท์การที่คุณไม้ไปอยู่ในเรือนจำนี่คือการขังผู้บริสุทธิ์เอาไว้แล้วก็มีเหตุมาจากการที่เขาไปชุมนุมโดยใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญซึ่งพลเมืองทุกคนประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เหล่านั้น ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่เราอยู่ในกรรมาธิการกฎหมายและผมก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอดเนี่ยเรามองว่ากระบวนการแบบนี้ในฐานะที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเราคิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามต่อไปว่ากระบวนการแบบนี้นี่คือการรังแกประชาชนหรือไม่นี่คือการเปลี่ยนกฎหมายที่ควรจะปกป้องประชาชนให้กลายเป็นเครื่องมือเพื่อระงับไม่ให้ประชาชนใช้สิทธิเสรีภาพหรือไม่ บางคนอาจจะพูดว่านี่คือกระบวนการของการใช้นิติสงครามเพื่อทำร้ายและตอบโต้ประชาชน สำหรับเรากรรมาธิการกฎหมายหากเป็นเช่นนั้นจริงเราไม่สามารถยอมรับได้เลยนะครับผมเองก็ได้มีการหารือนะครับกับท่านประธานว่าอาจจะต้องมีการพิจารณาผู้คนที่ถูกดำเนินคดีต่างๆโดยรัฐเนี่ยซึ่งหลายกรณีเนี่ยมันอาจจะเป็นการกลั่นแกล้งก็มีการคุยกันอยู่ว่าจะเอาเรื่องนี้เข้ากรรมาธิการต่อไปก็ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันติดตามนะครับว่ากรรมาธิการของเราจะทำหน้าที่นี้แม้เราจะทราบว่ากรรมาธิการอื่นๆนะครับหรือจะพูดได้ชัดกว่านั้นก็คือกสมเนี่ยยังไม่มีบทบาทที่ชัดเจนเนี่ยก็ถือซะว่าเราทำหน้าที่แทนแล้วกันนะครับก็ ถือว่าพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ถ้าจะดีกว่านั้นนะครับผมยังเชื่อว่าการออกมาของกสมเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการปกป้องสิทธิมนุษยชนย้ำอีกครั้งว่าการออกมาของกสมไม่ใช่เป็นการเลือกข้างแต่เป็นการเฝ้าดูว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่ซึ่งช่วงนี้เวลานี้เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างเปราะบางว่าตกลงแล้วรัฐละเมิดสิทธิมนุษยชนมากแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าประชาชนคงมีคำตอบในใจแล้วว่ารัฐทำอะไรกับประชาชนนะครับ
คุณโรมคะหลายคนบอกว่าหมดความหวังกับกสมแล้วคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีอยู่แล้วแต่อย่างน้อยในขณะที่ยังมีอยู่กินภาษีประชาชนอยู่เราก็คงต้องกดดันกสมให้ทำหน้าที่ต่อไปในในส่วนของกรรมาธิการประชาชนก็คงฝากความหวังและติดตามว่าจะมีการเรียกเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้เกี่ยวข้องมาสอบถามหรือไม่ในกรณีนี้นะคะแต่ว่าอยากให้คุณโรมลองวิเคราะห์สถานการณ์นิดนึงว่าการที่ เรียกว่าหนึ่งในผู้ปราศัยหลักหรืออาจจะเรียกว่าเป็นแกนของการชุมนุมอย่างคุณไม้แล้วก็คุณธนาโนนเนี่ย ตอนนี้อยู่ในเรือนจำแล้วจะมีผลอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของขบวนการนิสิตนักศึกษาต่อไปโดยเฉพาะกำลังจะถึงการชุมนุมใหญ่วันที่สิบเก้ากันยายนนะคะ
ผมยืนยันอย่างนี้ว่า ตราบเท่าที่เราได้ทำหน้าที่เป็นสสมานะครับ เราพบว่ามันมีเอกสารที่ยืนยันว่ากระบวนการหนึ่งที่รัฐใช้ในการจัดการผู้ชุมนุมทางการเมืองหรือแกนนำที่ชุมนุมทางการเมืองเนี่ยคือการเอาคดีใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปซึ่งกระบวนการแบบนี้ก็มุ่งหวังให้ผู้ที่จัดการชุมนุมเนี่ยเกิดความหวาดกลัวคิดให้หนักว่าจะจัดการชุมนุมดีไหมดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเจตนาที่เราเห็นกระบวนการวิ่งไล่จับเสมือนเป็นทอมแอนด์เจอรี่แบบนี้เนี่ยมันคือกระบวนการที่รัฐเนี่ยมีความตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเพื่อกดดันแล้วสุดท้ายเนี่ยเครื่องมือทางกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะกลายเป็นเครื่องมือของการปกป้องรัฐบาลซึ่งผมคิดว่าในฐานะที่เราอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยหากมันมีการทำแบบนั้นจริงนี่เป็นสิ่งที่เป็นผิดผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็คนที่กระทำคนที่ตกเป็นเครื่องมือตรงนี้เนี่ยก็พึงระวังว่าวันหนึ่งนะครับหากประชาชนมีการฟ้องดำเนินคดีกลับเนี่ยพวกคุณก็จะตกอยู่ในที่นั่งลำบากและจะไม่มีใครปกป้องได้เลยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ดีที่สุดนะครับ ผมยังเชื่อว่าการชุมนุมของผู้ชุมนุมนะครับเท่าที่สังเกตมาเราไม่เคยเห็นว่าผู้ชุมนุมเนี่ยจะไปทำอะไรที่ ใช้อาวุธนะครับเป็นการชุมนุมที่ไม่สงบมากที่สุดนะครับที่เขาใช้คือโทรโข่งมากที่สุดที่เขาใช้ก็คือลำโพงและไมโครโฟนผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ยังอยู่ในกรอบที่รัฐธรรมนูญทำได้แล้วก็ผู้ชุมนุมเนี่ยก็ควรจะได้รับโอกาสให้พูดการไปปิดปากเขาการไม่ให้พวกเขาพูดจะยิ่งทำให้สถานการณ์บ้านเมืองเลวร้ายกว่าเดิมอย่าลืมนะครับว่าวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจย่ำแย่อย่าลืมว่าทุกๆฝ่ายในบ้านเมืองตั้งคำถามว่ารัฐบาลเนี่ยตกลงยังมีประสิทธิภาพหรือไม่ การที่คุณมาปิดปากแบบนี้ไม่ได้เป็นผลดีต่อตัวคุณเองเลยนะครับก็รัฐบาลก็พึงระวังเอาไว้นะครับ
ขอบคุณคุณโลมากค่ะเดี๋ยวไปดูที่เวทีปราศัยย่อยๆของเรานิดนึงนะคะมีการอ่านบทกวีมีการอ่านบทกวีของ ทนายอานนท์นะคะ
บ้างท้อแท้ทับถมจะจมทุกข์ หากไม่ลุกก็ก้าวไปไม่ถึงฝัน จะหายใจเพียงอดทนเพียงพ้นวัน ทายท้ากล้าประจันต่อความจริง หรือทายท้ากล้าประจันต่อความจริง ยังมีคนพาล ยังมีคนพาลยังมีคนพาล ยังมีคนพาลการกดขี่จึงมีอยู่และคนท้อนี่แหละที่ต่อสู้เพื่อบางสิ่งอสูรร้ายยังหลอกลวงและช่วงชิงไม่อาจทิ้ง ผู้ทนทุกข์เพื่อสุขตน ไม่อาจทิ้งผู้ทนทุกข์เพื่อสุขใจ แม้เหน็ดเหนื่อยเรื่อยมาถ้าเดินต่อ แม้เหน็ดเหนื่อยเรื่อยมาถ้าเดินต่อแม้จะทุกข์จะท้อถ้าฝันใฝ่แม้จุดหมายปลายทางแสนห่างไกลแม้ว่าการก้าวต่อไปแสนลำเค็ญ แต่เธอ แต่เธอแต่เธอ แต่เธอ แต่เธอไม่ได้เดียวดายใต้ฟ้ากว้าง แต่เธอไม่ได้เดียวดายใต้ฟ้ากว้างและฟ้าไม่ได้อ้างว้างอย่างเธอเห็นหากเธอเลือกเส้นทางที่เธอเป็นและเธอจะเห็นว่าผองเพื่อนของเพื่อนพัน